หลวงพ่อเจ้าค่ะ
อืม
หลวงพ่อเคยบอกว่า ถ้าเกิดช่วยอะไรหลวงพ่อช่วยให้ได้มรรคผลนิพพานไม่ได้แต่ช่วยบางอย่างได้
อืม จะให้ช่วยอะไรอ่ะ ต้องไปท่องมาเลยว่า ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเป็นของชั่วคราว ไปท่องบ่อยๆ คาถานี้ขลังนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นั่นแหละช่วยได้จริงๆนอกนั้นไม่ช่วยแบบช่วยกำลังใจหลอกๆไม่มีอะไรเกินกรรมนะ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมได้หรอก
มันเยอะเหลือเกินเจ้าค่ะ
ก็เราทำไว้เยอะไง
นั่นแหละเจ้าค่ะ
เออรับๆไปเดี๋ยวก็หมด อย่าไปทำอีกก็แล้วกัน มีพระนะ ฆราวาสมาบวชที่นี่ ตอนเป็นฆราวาสก็แข็งแรงดีนะพอมาบวชนี่โอ้ยเจ็บไข้ได้ป่วยตลอดเวลาเลย ดูดูไปแล้วโอ้ มีปาณาติบาต ไปทำปาณาติบาตมายังไงก็ไม่หายหรอก นะต้องใช้หนี้ กรรมเก่าส่งผลให้เราเจอปรากฏการณ์อันนี้ แต่ศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้เรายอมจำนนกับกรรมเก่า ท่านสอนให้เรางดเว้นกรรมชั่วไม่ทำอีก ทำกรรมดีให้ยิ่งขึ้น มันจะไปบั่นทอนอิทธิพลของกรรมเก่าลง กรรมเก่าเนี่ยมีชื่อภาษาแขกว่าชนกกรรม ชนะกะกรรมชนกกรรมชนกที่แปลว่าพ่อนั่นเอง เป็นกรรมที่ส่งผลให้เราต้องเจออย่างเนี้ยต้องเป็นอย่างเนี้ย เวลาที่ชนกกรรมเกิดขึ้นทั้งดีและเลวนะชนกกรรมบางทีก็ให้ผลดีมา บางทีก็เป็นผลเลวมา พอมันเกิดกรรมเก่าให้ผลมาที่เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราทำกรรมใหม่ ชาวพุทธจะเน้นที่กรรมใหม่ กรรมเก่าให้ผลมายากจนเงี้ย เราทำกรรมใหม่ที่ทำให้รวย ขยันทำมาหากิน รู้จักเก็บออมรู้จักเลือกคบคน รู้จักบริโภคพอประมาณ เนี่ยเราทำกรรมใหม่ที่ดีไปเรื่อยมันจะบั่นทอนอิทธิพลของกรรมเก่า หรือถ้ากรรมเก่ามันทำมาดีนะเราทำมากขึ้น อย่างเราเป็นคนใจบุญสุนทานอะไรเงี้ยเราก็รักษาไว้ปฏิบัติต่อไปนะ ขยันภาวนาขยันอะไรให้ดีกว่าเก่าอีก เพราะฉะนั้นเวลาที่กรรมเก่าให้ผลมาเนี่ย เราเลือกทำกรรมใหม่ที่ดีเราไม่ทำกรรมชั่วซ้ำ สุดท้ายกรรมเก่าก็ถูกทำลายไป มันจะถูกทำลายไปเองอ่ะด้วยกำลังของกรรมใหม่ของเรา ตัวกรรมเก่าตัวนั้นชื่อชนกกรรมนะ ตัวกรรมใหม่ที่ส่งเสริมให้ชนกกรรมมีกำลังมากขึ้นทั้งดีและเลวชื่ออุปถัมภกกรรมอุปถัมภก อุปถัมภก ตัวกรรมใหม่ที่เบียดเบียนชนกกรรมนะชื่ออุปีลกกรรมไปเบียดเบียนทำให้หมดพลังทั้งดีและชั่ว สุดท้ายเป็นอุปฆาตกรรม คือทำลายชนกกรรมไป ชาวพุทธไม่แก้กรรม ทฤษฎีแก้กรรมไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า เพราะอะไรเพราะกรรมทำถ้าเป็นกรรมในอดีตทำไปแล้วไปแก้ไง คล้ายๆเป็นหนี้แล้วจะไม่ยอมใช้หนี้ ยังรู้สึกไหมว่าอยากหนีหนี้ นั่นแหละมนุษย์จะหนีหนี้แล้วนะหนีไม่รอดหรอกหนีเจ้าหนี้มนุษย์เนี่ยพอหนีได้นะ หนีเจ้าหนี้กรรมไม่ได้หรอก งั้นทำกรรมใหม่ที่ดีไว้